ผมนายวิวัฒน์ ชูจิต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนสวาง โรงเรียนบ้านโพนสวาง ตั้งอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลหนองแวงใต้ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนคร เขต 3 ปัจจุบันโรงเรียนทำการสอนชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 98 คน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน ในส่วนของสถานการณ์ยาเสพติดรอบสถานศึกษา ยังได้รับรายงานจากสถานีตำรวจภูธรวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร การแพร่ระบาดของยาเสพติดในบ้านโพนสวาง มีแต่ผู้ค้ารายย่อยและผู้เสพ ซึ่งมีกลุ่มเสี่ยงต่อเยาวชน นักเรียน จำเป็นต้องมีบทบาท และมาตรการในการป้องกันไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดในอนาคต ทางโรงเรียนจึงเห็นความสำคัญ และเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ในปีการศึกษา 2566 พร้อมทั้งดำเนินการตามแนวยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ และกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้
ผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีการดำเนินการทั้งหมด 6 ห้อง มีผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นทั้งหมด คือ 6 ห้อง คิดเป็นร้อยละ 100 โรงเรียนได้ดำเนินการตามกลยุทธ์กิจกรรมห้องเรียนสีขาว ซึ่งมีองค์ประกอบ 4 ด้านดังนี้ 1. มีแหล่งเรียนรู้ 2. ดูแลช่วยเหลือ 3. เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม 4. สร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม โรงเรียนบ้านโพนสวางได้มีการจัดกิจกรรมมอบใบเกียรติบัตรประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่น ให้แก่ห้องเรียนที่ได้รางวัลห้องเรียนสีขาวดีเด่นเป็นประจำ มีนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ โดยจัดทำประกาศโรงเรียนปลอดบุหรี่ และการประกาศนโยบายต่อนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีการบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้เอื้อต่อการไม่สูบบุหรี่ มีการสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอน ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินงานกิจกรรมโรงเรียนปลอดบุหรี่ ดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และไม่บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษาและชุมชน สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านโพนสวางได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยครูประจำชั้นได้คัดกรองนักเรียนและจัดทำแบบรายงานสภาพการใช้ยาเสพติดในห้องเรียน มีการประเมินจุดแข็งและจุดอ่อนของนักเรียนทุกคน มีการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนเพื่อหาสารเสพติด มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดและยาเสพติดในระบบคาเตส มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา โรงเรียนมีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น ตัวอย่างการส่งต่อนักเรียนเข้าบำบัดการรักษา สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ 2. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และมีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน 3. มีการรายงานผลการดำเนินงาน มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง มีตู้แดงเสมารักษ์และเว็บไซต์แพลตฟอร์มสำหรับรับเรื่องร้องเรียน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานดูแลตู้แดงเสมารักษ์ มีบันทึกรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข มีรายงานผลการดำเนินงานแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติดและอบายมุข พร้อมทั้งดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนกำหนดนโยบายในการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร พร้อมทั้งมีการกำหนดวิสัยทัศน์ มีโครงการสถานศึกษาสีขาว มีคณะกรรมการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีห้องปฏิบัติกิจกรรมสถานศึกษาสีขาว และมีขั้นตอนการดำเนินงาน มีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับสถานีตำรวจภูธรวานรนิวาส โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลบ้านหนองแวง และเทศบาลตำบลหนองแวงใต้ และโรงเรียนที่ทำการประเมินระดับเงินหรือระดับทอง จำนวน 3 โรงเรียน มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามโครงการ มีการรายงานผลการดำเนินงาน กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวน 6 ห้องเรียน และคิดเป็นร้อยละ 100 ที่ได้รับห้องเรียนสีขาวดีเด่น โครงสร้างกิจกรรมห้องเรียนสีขาวชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภาพสมุดบันทึกการปฏิบัติงานห้องเรียนสีขาว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และนักเรียนได้มีการจัดทำโครงงานห้องเรียนสีขาวในทุกระดับชั้น เกียรติบัตรผลงานของโรงเรียนที่สืบเนื่องจากการจัดทำโครงการสถานศึกษาสีขาว วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนมีการจัดทำนวัตกรรม เรื่องการเสริมสร้างพัฒนาทักษะชีวิตให้ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้กระบวนการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนสว่างโมเดล โดยมีขั้นตอนดังนี้ S Value ทุกภาคส่วนร่วมกันระดมความคิดและวิเคราะห์บริบทของโรงเรียน ค่านิยมขององค์กร เพื่อร่วมกันในการวางแผนการพัฒนา AA Gen ผู้บริหารสถานศึกษามีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียน ให้เหมาะสมกับสถานการณ์และบริบทของผู้บริหาร ครู นักเรียน และผู้ปกครอง W
Willingness.
เต็มใจทำงาน ทุกคนตั้งใจทำงานตามกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน
A Attentiveness.
ปฏิบัติงานเชิงรุกจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ กิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆ ให้กับนักเรียน N ความต้องการตรวจสอบผลการปฏิบัติงานตามตัวบ่งชี้ความสำเร็จ โดยมีเครื่องมือในการตรวจสอบและประเมิน G การพัฒนาศักยภาพผู้บริหารครู และบุคลากร มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการสร้างภูมิคุ้มกันภัยยาเสพติดในสถานศึกษา ผลการดำเนินงานการสร้างและพัฒนาเครือข่าย โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข การลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU โรงเรียนได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับโรงเรียนต้นแบบระดับทอง จำนวน 3 โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนบ้านคูสะคำ โรงเรียนบ้านหนองเหมือดเมี่ยง และโรงเรียนบ้านจำปาดง มีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งครูและนักเรียน ผลที่เกิดกับนักเรียน 1 นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้แนวทางในการเฝ้าระวัง ป้องกันปัญหายาเสพติดแบบมีส่วนร่วม และได้รับการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา 2 นักเรียนได้ใช้ความรู้ทั้งในและนอกหลักสูตร กระบวนการกลุ่ม กระบวนการทางสังคม ในการแก้ไขปัญหาและการจัดทำโครงงาน 3 นักเรียนปฏิบัติหน้าที่ตามความสามารถของตนได้เต็มที่ มีแนวทางในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ และมีความสามารถในการแก้ไขสถานการณ์ เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่เป็นไปตามธรรมชาติและราบรื่นต่อไป การดำเนินงานจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนมีห้องศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีแหล่งเรียนรู้ภายในห้องศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีกระบวนการดำเนินงานภายในศูนย์การเรียนรู้ นอกจากนั้นทางโรงเรียนยังมีการเผยแพร่ห้องศูนย์การเรียนรู้ไปยังสถานศึกษาเครือข่ายที่ทำ MOU โรงเรียนบ้านโพนสวาง ขอขอบคุณค่ะ